สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดียามเย็นๆนะคะ ก็มาพบกับยายน้อยคือเก่าละจ้ามันนี่ก็ได้หลังจากที่ตัดต้นมัน บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ไปแล้วหน่อยนึงบัดนี้ก็ มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เลาะเบิ่งเขาพี่น้องจ้า กำลังเห็นความสวยงาม ปีนี้ก็ว่าห่างๆพอถือปุ๋ยเข้าไปแล้วเขียวทันตาอยู่จ้าเพื่อนๆจ้า ปัญหาคือว่าหญ้ายังมีอยู่นะคะนี่มุมนั้นยังมีหญ้าเกิดมุมนี้บ่มีหญ้า แต่ก็ย่านอย่างเดียวย่านแต่หนูแดง ปีใดกับปีนั่น ฮอดยามสิเอาหนูแดงเกิด สนั่นฟันเฟือน นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ นาหว่านนะคะเพื่อนๆจ๋า หว่านเอา ตอนแรกหว่านบ่เกิดดีมาไถหว่านใหม่ บัดนี้ก็ทรงได้สิได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หาไร่พุ่นเด้นี่ สองมุมนี่ มุมนั้นกับมุมนี้ มุมนั้นผู้จัดการกำลังเก็บหนูแดงมีหนูแดงอยู่ก้อนหนึงนั่น จังไดเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอายามาไล่นอกอีกนี่บ่บ่อยู่เลย มีหนูแดงอยู่หน่อยนึง ย่านย้ำเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวมันสิยากจ้ะเพื่อนๆถ้าขาหนูแดงบ่ได้ <coughs> มันก็ เริ่มเฮิมหลายจุดแล้วจ้ะเพื่อนเพื่อนมันก็ได้ งานนี้สนุก สงสัยจะได้งานนี้งะยาวฮอดปีใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยงานน่ะ ออกจากมันก็จะเป็นข้าว ออกจากข้าวแล้วก็จะได้ปลูกมัน ออกจากมันก็จะได้ไปใส่อ้อยอีกพี่น้อง ม่วนแท้ๆปีใหม่สิแล้วบ่บุ ไป ไปลุ้นนำกันเลยจ้ะเพื่อนๆ